ศิลปินชาวจังหวัดพิษณุโลกกับการสร้างสรรค์เสียงเพลงบรรเลงดนตรีจิตสัมผัสเล่นดนตรีไทยผสมสากลด้วยพลังแห่งความสามารถบรรเลงดนตรีได้หลายอย่างหลายชิ้นในเวลาเดียวกันผลงานเป็นที่ยอมรับและแพร่ภาพออกอากาศทางรายการโทรทัศน์กว่า 20 รายการ ได้รับเชิญแสดงโชว์ในรายการ Week Night Show รายการตีสิบ
ท่านผู้ชมครับ มิตรวัฒน์ขอท้านะฮะ
รายการเรื่องเล่าเช้านี้ รายการถูกใจให้เลย รายการ Thailand Got Talent รายการโตมิโตมาโชดะ รายการ Joker Variety รายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม รายการกระบี่มือหนึ่ง รายการวันหยุดสุขีแมวเหมียวออนทัวร์ รายการลูกทุ่งทีวีพู
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมกุ้งสุธิราชกับรายการอึ้งทึ่ง
รายการ เสียว
เสียวครับผม
รายการเวทีช้างเผือก รายการก้าวเก่าเมาลูกทุ่ง รายการ VIP รายการใครคือใคร Identity Thailand
กลับเข้าสู่ใครคือใคร Identity Thailand และตัวตนที่น่าค้นหาไม่ว่าจะเป็นคนตีขิมทีเดียว7ตัวคนรับจ้าง
และ รายการอื่นๆอีกมาก ขอเชิญพบกับครูชา ขิมทัศกัณฐ์ตัวแทนภาคกลางแชมป์ในรายการเวทีช้างเผือกช่อง 8 ดิจิตอลทีวี